ยื่นการแก้ไขม.112 นะครับแล้วก็การที่จะให้มีการอภิปรายกันในสภานะครับแล้วก็รวมถึงการหายุติเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของม.112 เนี่ยพรรคก้าวไกลก็ยังยืนยันที่ยังจะทำอยู่ ก่อนอื่นก็คงต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนครับวันนี้เป็นวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับเป็นวันที่สำคัญกับประวัติศาสตร์การเมืองไทยอยู่ 2-3 นัยยะด้วยกันนะครับครบรอบวันรัฐประหารเมื่อปี 2557 นะครับขออนุญาตเริ่มนะครับบันทึกความเข้าใจ ร่วมกัน ในการจัดตั้งรัฐบาล บันทึกความเข้าใจร่วมนี้ทำขึ้นเพื่อสร้างพื้นฐานในการจัดตั้งรัฐบาลและทำงานร่วมกันระหว่าง พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทยพรรคประชาชาติพรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคเป็นธรรมและพรรคพลังสังคมใหม่ทุกพรรคเห็นร่วมกันว่าภารกิจของรัฐบาลที่ทุกพรรคจะผลักดันนั้นต้องไม่กระทบต่อรูปแบบของรัฐการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์ประกอบไปด้วยวาระร่วมดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ฟื้นฟูประชาธิปไตยรวมถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนให้เร็วที่สุดโดยมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ข้อที่ 2 ยืนยันและผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมเพื่อรับประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศโดยจะไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้ง กับหลักการของศาสนาที่ตนเองนับถือ ข้อที่ 3 ผลักดันการปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพและกระบวนการยุติธรรม ให้สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยโดยยึดหลักความโปร่งใส ทันสมัยมีประสิทธิภาพและผลประโยชน์สูงสุดของประชาชน ข้อที่ 4 ครับเปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจทั้งนี้ยังคงไว้ซึ่งการเกณฑ์ทหารยามศึกสงคราม ข้อที่ 5 ครับ ร่วมผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยคำนึงถึงหลักการด้านสิทธิมนุษยชนและการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนรวมถึงทบทวนภารกิจของหน่วยงานและการใช้บังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคงการ ยื่นการแก้ไขม.112 นะครับแล้วก็การที่จะให้มีการอภิปรายกันในสภานะครับแล้วก็รวมถึงการหายุติเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของม.112 เนี่ยพรรคก้าวไกลก็ยังยืนยันที่ยังจะทำอยู่นะครับเมื่อกุมภาพันธ์ 64 เราก็ได้ยื่นเข้าไปสู่สภาแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีการบรรจุสำหรับครั้งนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะ ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดียังมีการยื่นอยู่โดยการดำเนินการของพรรคก้าวไกลครับ ข้อที่ 2 เรื่องของกัญชานะครับปัญหาของกัญชานี่อยู่ที่สภาพบังคับครับเมื่อใน MOU เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่านำกัญชากลับไปเป็นบัญชียาเสพติดให้โทษผ่านการออกประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์ของกัญชาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีสภาพบังคับเพราะว่าโดนปลดออกเพราะออกจากยาเสพติดแต่กฎหมายก็ยังไม่มีก็เลยทำให้เกิดการสูญญากาศเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ทำถูกต้องตามกฎหมายมาโดยตลอดนะครับก็ไม่เป็นสิ่งที่ต้องกังวลสิ่งที่จะได้ประโยชน์จากการที่มี MOU แบบนี้ขึ้นมาก็คือพวกกัญชาที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายแอบเปิดแอบนำเข้าเข้ามาทำให้กัญชาที่ไม่มีคุณภาพหรือกัญชาที่ มาจากการนำเข้าจากต่างประเทศที่ทำให้ราคาลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะต้องน่ากังวลใจแต่อย่างใดนะครับข้อที่ 3 ในเรื่องของสมรสเท่าเทียมนะครับสมรสเท่าเทียมเป็นการรับรองสิทธิ์นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นการบังคับ ไม่ได้การบังคับประชาชนที่อาจจะเห็นขัดแย้งกับหลักของศาสนาแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นสิทธิ์ที่ประชาชนสามารถที่จะใช้ได้นะครับ